หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย
ภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นที่เห็นท่านผู้อำนวยการภราดร มงคลจตุรงค์ ดูชื่อแล้วเหมือนเป็นทางการใช่ไหมคะที่จริงแล้วครั้งแรกเลยที่เห็นก็คือวันแรกที่ท่านเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลน่าน มารับตำแหน่งท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ภาพนั้นก็คือบรรยากาศที่รู้สึกจะมีความสุข มีความยินดีที่ได้ต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการคนใหม่ เป็นรอยยิ้มรอยแห่งความสุข ที่เราเห็นทุกๆคนชาวโรงพยาบาลน่าน แต่เมื่อเราเห็นอีกครั้งหนึ่งในภาพที่ประทับใจที่สุดก็คือ ท่านอุ้มพระพุทธรูปองค์พระพุทธชินราชองค์ใหญ่ สีทองเหลืองอลาม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เราเดินตามหลังท่าน เห็นแล้วก็เดินไปด้วยกับท่านนั่นแหละ ขึ้นไปจนถึงห้องทำงานของท่าน ท่านวางพระพุทธรูปอยู่ที่ที่วาง เสร็จแล้วท่านก็กราบพระ ภาพนั้นก็ยังตรึงในใจของเรา แล้วเราก็เห็นคือท่านจูงเอาคุณแม่ของท่าน ไปนั่งที่โต๊ะทำงานซึ่งเก้าอี้ที่ท่านให้นั่งนั้นเป็นเป็นที่ทำงานตำแหน่งของท่านผู้อำนวยการ มันถือว่ามันเป็น ความรู้สึกที่ท่าน มอบให้สำหรับ ผู้ที่มีความเคารพที่สุดของท่าน อีกครั้งหนึ่งที่เห็นก็คือ การมอบหมายงานสำคัญที่ให้ทำ เป็นสิ่งที่ถือว่าตอนแรกคือความยุ่งยากของเรา ท่านเรียกไปพบ งานชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลน่านเนี่ยท่านทำอะไรบ้างท่านถาม พี่ไก่ทำอะไรบ้าง ก็บอกว่าทำบุญตักบาตรอย่างเดียวค่ะ ในวันเกิด ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมา เราก็ทำเรามีการ์ดอวยพรวันเกิดให้ทุกครั้งมีบัตรเชิญทุกครั้ง ทุกครั้งก็ไม่ค่อยมีใครมา จะมีประมาณ สี่ห้า คน เป็นแฟนคลับประจำของชมรม เราก็คิดว่าเราทำแค่นี้ก็พอ ท่านก็บอกว่าต้องทำมากกว่านั้น ก็ขอว่าในวันครบวาระของท่าน วาระเกษียณอายุราชการ ก็ขอคุณอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอคุ้มครองให้ครอบครัวของท่านและท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีพลามัยสมบูรณ์แข็งแรง ขอให้พบสิ่งดีๆในชีวิต ไม่พบอุปสรรคอันใดๆ ทุกคนใน ชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลน่านระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ค่ะ
เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคน
ค่ะ ท่านผอ.ภราดรนะคะในภาพจำของดิฉันและก็ชาวโรงพยาบาลน่านก็คือท่านผอ.ที่ smart และก็เก่งทุกเรื่องนะคะเนาะท่านมีบุคลิกลักษณะที่อบอุ่นและก็มองการไกลด้วยใบหน้าและดวงตาที่เปื้อนรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาค่ะ smart ทุกเรื่องนะคะทั้งทั้งเรื่องงานเรื่องคนเรื่องสิ่งของนะคะที่ประทับใจมากๆก็คือท่านมาในโรงพยาบาลน่านที่ในช่วงที่เรากำลังวิกฤตเรื่องงานการเงินซึ่งได้ซึ่งท่านก็ได้มีดำริ ที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวโรงพยาบาลน่านเรานะคะโดยการ สร้างร้านค้าสวัสดิการนะคะซึ่งท่านดำริว่าเราต้องเป็นผู้ร่วมสร้างด้วยและท่านเป็นผู้ดำริให้นะคะเนาะ เราตอนนี้นะคะเรามีร้านค้าสวัสดิการซึ่งเป็นของเราเองนะคะซึ่งแสดงถึงว่าท่านไม่ได้บริหารเรื่องระบบหรือว่าเรื่องประชาชนอย่างเดียวแต่ท่านยังเอาใจใส่ต่อบุคลากรใต้บังคับบัญชาของท่านด้วยซึ่งเรารู้สึกประทับใจมากค่ะและก็ต้องขอขอบคุณผอ.ภราดรนะคะที่ ทำให้เรามีความสุขอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรภารัตน์มีชำนาญค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ ประทับใจผอ.ภราดรนะคะ ท่านเป็นผู้บริหารที่สร้างความคุ้นเคยแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา มากที่สุดนะคะ ก็สังเกตจากเมื่อท่านได้พบเจอเรา ท่านก็จะเรียกชื่อเรา แล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมเป็นอย่างไร เราก็รู้สึกสุขใจประทับใจนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันประทับใจก็คือ ท่านเป็นเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ กับดิฉัน ซึ่งดิฉันเป็นผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สอนสมาธิ ดิฉันตกใจค่ะ ที่ท่าน มาเรียนสมาธิพร้อมกับภรรยา ซึ่งขณะที่ท่านเรียนท่านก็มีความตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ขาดเรียนเลย แล้วก็ปฏิบัติตัวเหมือนกับครูสมาธิที่มาเรียนสมาธิทุกอย่างเลยนะคะ แล้วท่านก็บอกดิฉันว่าท่านไม่ได้เป็นผอ.นะ ท่านเป็นนักศึกษานะคะ นี่ค่ะที่ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่ ที่ได้รู้จักท่านนะคะ อีกด้านหนึ่งท่านเป็นผู้บริหารที่ สร้างความคุ้นเคยกับเรา อีกด้านหนึ่งท่านเป็นเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีกับเราค่ะ รู้สึกประทับใจและภูมิใจค่ะ ที่ได้พบท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการภราดรนะคะ ดิฉันเดือนดีมหายศนันท์ค่ะ น้องแก้วจากโรงพยาบาลน่านนะคะ ขอแสดงความยินดีกับการครบวาระทำงานราชการของแผ่นดินของท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ทำงานร่วมกับท่าน ท่านผู้อำนวยการภราดรเป็นผู้ที่มีธรรมะในหัวใจจริงๆค่ะ ดิฉันทำงานชมรมจริยธรรมกับท่าน จากที่เมื่อก่อนนะคะ เราทำงานแบบลุ่มลุ่มดอนดอนกันมาตลอด แต่พอท่านมาเป็นผู้อำนวยการของเรา ชมรมจริยธรรมเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ ท่านส่งเสริมการทำงานของพวกเราอย่างเต็มที่ค่ะ ไม่ใช่ส่งเสริมอย่างเดียวนะคะ ท่านผู้อำนวยการยังลงมือทำกับพวกเรา จนทำให้โครงการกิจกรรมต่างๆที่เราทำมาเนี่ย ทำมาจนถึงทุกวันนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านมาเติมเต็มคำว่าโรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรมให้กับโรงพยาบาลน่านอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ท่านผู้อำนวยการเป็นคนดีนะคะ เป็นผู้นำที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญท่านเป็นคนที่มีความพอเพียงและเพียงพอค่ะ ดิฉันเชื่อว่านะคะ ชีวิตหลังเกษียณของท่านผู้อำนวยการต้องมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าทั้งตัวท่านผู้อำนวยการเองและภริยาท่านได้นำธรรมะเข้ามานำชีวิตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายนี้ขอกราบอวยพรให้ท่านผู้อำนวยการและครอบครัวมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.ภราดร มงคลจตุรงค์ ผมได้มีโอกาส ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านได้ให้ความเมตตาไว้วางใจ ให้ผมปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านควบคุมภายในและตรวจสอบภายใน รวมถึงได้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลน่าน ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาที่ ดีที่สุดของผม ท่านเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เมตตาธรรม มีภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มีทักษะหลายด้าน มียุทธวิธีและเทคนิครอบรู้ มีข้อมูลที่ทันสมัย ในการนำไปสู่ความสำเร็จของงานได้เป็นอย่างดี ผลงานที่ทำให้ชาวโรงพยาบาลน่านประทับใจและ มีความสุขคือการก่อตั้งร้านสวัสดิการร้านค้า ร้านกาแฟภายในโรงพยาบาลน่าน ทำให้เจ้าหน้าที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นโดยการจัดทำ อาหารสิ่งของมาฝากขายใน ร้านค้าสวัสดิการโรงพยาบาล ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ผมขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.ภราดร ท่านเป็นบุคคลที่ชาวโรงพยาบาลน่านเคารพรักและระลึกถึงท่านตลอดเวลา ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงประทานพรให้แด่ท่าน มีความสุขกายสุขใจ และเป็นผู้ชนะอุปสรรคทั้งปวงตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ภราดร คิดถึงนะคะ คิดถึงมากเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชีวิตวัยเกษียณค่ะ พี่หนูนาก็เกษียณมาสองปีแล้วนะคะ จำได้ค่ะ ช่วงเวลาที่ทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลน่าน รู้สึกสบายใจอบอุ่น ประทับใจ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือประทับใจในผลงานที่ท่านผอ.ได้สนับสนุนให้พวกเราได้จัดตั้งชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลน่านขึ้นมา มีการบริหารจัดการระบบที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมด้วยที่ผอ.ได้สนับสนุนด้วยหัวใจเกินร้อยนะคะ ทำให้ระบบของเรามีความยั่งยืน น้องๆก็สามารถรันต่อได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พี่หนูนาเกษียณมาแล้วสองปีก็มีความสุขค่ะ ใน New Normal นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกับท่านผอ.ค่ะว่าเราก็จะต้องรู้จักความพอดีก็คือรู้ว่าอะไรพอเหมาะพอควรพอดีกับตัวเรา แล้วก็รู้จักความพอใจก็คือพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสติรู้เท่าทันปัจจุบันแล้วเราก็จะมีความสุขทุกวันค่ะ ขอให้ท่านผอ.ภราดรและคุณน้อยมีความสุขในชีวิตวัยเกษียณณจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ